สำเร็จเร็วมากแค่รู้นิสัยตัวเอง คุณต้องรู้ให้ได้นะ วันนี้เนี่ยยกตัวอย่างมาเป็นคน 2 ประเภท ประเภทแรกก็คืออย่างนี้หน่อยเนี่ยจะเป็น feeling แบบนักรบคือสู้ต้องถึงต้องมี deadline กูต้องสู้แล้วกูถึงสู้ กับคนอีกแบบหนึ่งคือคนยืดหยุ่น ยืดหยุ่นหมายความว่าไง ไม่ชอบสถานการณ์กดดัน อย่างนี้เนี่ยอาจจะชอบแอบชอบความกดดันนิดๆถึงจะทำแต่คนหลายคนไม่ชอบพอกดดันนิดๆรู้สึกกลัว รู้สึก panic รู้สึกทำต่อไม่ได้ กลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มยืดหยุ่น กลุ่มยืดหยุ่นเนี่ยวิธีการแก้คนทั้งสองแบบนะเห็นไหมถ้าสมมติว่าอย่างนี้หน่อยเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่หน่อย success ได้สร้างตัวมาได้เนี่ยเพราะว่าที่บ้านเกิดวิกฤตมี deadline ในชีวิตเข้ามา เลยสู้สุดตัวแล้วทำได้ เพราะเป็นเวอร์ชั่นแบบนักรบ กับคนอีกแบบหนึ่งคือชอบยืดหยุ่น ไม่ชอบที่เสี่ยงขนาดนั้นนะถ้าเสี่ยงขนาดนั้นกูตายแน่ ชอบในแบบที่ขอไม่ต้องกดดันในวิกฤตมาก มีเงินสำรองอยู่นิดๆแล้วถึงจะทำได้แบบสบายใจ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูว่าคุณเป็นคนกลุ่มไหน วิธีแก้ของคนทั้งสองแบบเลยคือถ้าคุณเป็นคนกลุ่มนักรบมี deadline แล้วถึงทำให้คุณขีดเส้นตายแล้ว deadline ให้กับตัวเอง หรือมีแรงจูงใจมีรางวัล มีของที่อยากได้ ก็จะทำให้ขีดเส้นแบบนั้นให้ตัวเอง หรือบางคนเป็นยืดหยุ่น วิธีการแก้ของคนยืดหยุ่นคืออย่าปล่อยให้ตัวเองหมดบัญชี ให้มีเงินสำรองสักนิดนึง เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะทำสิ่งใหม่ แล้วก็เริ่มทำสิ่งใหม่โดยการปักหมุดไว้เลยว่าฉันจะทำวันนี้ ฉันจะเริ่มทำอันนี้ปักหมุดไว้ แต่ไม่ต้องรอถึง deadline เพราะฉะนั้นลองเช็คดูว่าคุณเป็นคนกลุ่มไหน